เมื่อยใช้ได้อยู่
จริงๆแล้วมันเป็น genetic ได้รับมาจากคุณพ่อคุณแม่
ทำให้เรารู้จักตัวเองอะมากขึ้น
จะอัปเดตตลอดชีวิตของเรา
สวัสดีค่ะ ชื่อเปานะคะ อายุ 35 ปี วันนี้จะมาตรวจ Premium DNA ที่โรงพยาบาลพญาไท 2 ค่ะ วิธีการจะเป็นยังไง แล้วก็ตรวจ DNA เราจะรู้อะไรบ้าง เดี๋ยวตามมาดูกันเลยค่ะตรวจ DNA อะรู้เรื่องอะไรบ้าง อันแรกคือเหมือนว่าเราเป็นคน healthy เว้ย จัดว่า healthy ละกัน แล้วคือมันก็จะมีเรื่องแบบดูแลตัวเองทั่วๆไปใช่ออกกำลังกายนู่นนี่ต่างๆ หรือแบบตรวจสุขภาพประจำปี ซึ่งเราก็ทำมาแล้ว แต่ว่าอันเนี้ยที่เราก็แบบ research มาเบื้องต้น มันจะเหมือนกับหาวิธีที่จะดูแลตัวเองได้ดีตั้งแต่ก่อนจะเป็นอะไรเลยอะไรประมาณนั้นนะ
เขาบอกว่าวันนี้มาตรวจใช้วิธีตรวจเป็นยังไง
เป็นการเก็บตัวอย่างเนื้อเยื่อจากกระพุ้งแก้ม
แล้วเคยตรวจวิธีนี้มาก่อน
ยังไม่เคยตรวจ DNA ค่ะ ใช่ ที่ผ่านมาก็จะมีแบบเจาะเลือด ซักประวัติ อะไรทำนองนั้นอะแต่ไม่เคยมีที่แบบเก็บตัวอย่างเนื้อเยื่อมาก่อน
มีส่วนไหนที่กังวลและอยากรู้เป็นพิเศษ
คิดว่าพออายุมากแล้วอะค่ะ อ๋อ มีคนบอกมา ผู้หญิงเราพออายุเกิน 32 ปุ๊บก็จะแบบความแก่ก็จะดิ่งไปเลย แล้วก็ไปอ่านไว้ว่าเขาตรวจอะไรบ้าง มันก็จะมีแบบ ก็แบบเตรียมไว้ก่อนอะอ๋อ ก็คือมันมีอันนึงที่เราอ่านใช่ไหม เขาบอกว่าตัว DNA มันตรวจแค่ครั้งเดียวตลอดชีวิต DNA คนเรามันไม่เปลี่ยน เป็นเรื่องที่เราอยากรู้ในวันนี้ แบบอยากคุยกับหมออะว่า เฮ้ย มันไม่เปลี่ยนจริงเหรอ งั้นแบบว่าพฤติกรรมมันเป็นยังไง มันก็ไม่มีผลหรอ อะไรประมาณเนี้ย ก็อยากคุยด้วยเหมือนกันพร้อมค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ที่อยากตรวจคือเป็น Premium Circle DNA
ค่ะ ไปอ่านมาว่ามันจะแบบช่วยในเรื่องการดูแลตัวเองตั้งแต่เป็นแบบ preventive care อะไรเงี้ย
อ๋อ ปกติออกกำลังกายอยู่แล้วไหมคะ
ใช่ใช่ ความจริงอ่ะ
Premium Circle DNA ที่เราตรวจเนี่ย จริงๆ แล้วมันเป็น genetic คือพันธุกรรมที่เราได้รับมาจากคุณพ่อคุณแม่
อือฮะ
หมอว่ามันเป็นการทำให้เราเข้าใจสิ่งที่เป็นเรามากขึ้น
อืม
แล้วเอาไปปรับกรรมพันธุ์เนี่ยมีส่วนแค่10% 90% คือสิ่งที่เราทำยังไม่ต้องตกใจ <laughs> ถ้าสมมติว่ามันออกมาแล้วดูแบบ
<laughs>
อุ๊ยทำไมฉันโดนทุกอย่างเยอะจังเลยอะไรอย่างเงี้ยแพ้ทุกอย่างหรือว่ารู้สึกว่าแบบ
อ่าฮะ
sensitive แป้ง sensitive มันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่จริงๆแล้วอ่ะมันขึ้นอยู่กับ
อืม
90% เลยของสิ่งที่เราทำมากกว่า เราก็จะอัปเดตตลอดชีวิตของเรา สมมติว่าปีนี้เราไม่มีความเสี่ยงอัลไซเมอร์ แต่ถ้าเขาพบจีนใหม่ๆ ที่มีความเสี่ยงอัลไซเมอร์ เขาจะเอาของเราเนี่ยไปวิเคราะห์ใหม่ เราขึ้นในแอปพลิเคชันให้อัปเดตข้อมูลของคุณเนี่ยมันเป็นแบบนี้ เวลาตรวจ genetic อะจริงๆตรวจครั้งเดียวก็คือผลที่ไม่เปลี่ยนแปลงแล้ว
อือฮึ
เพราะมันเป็นสิ่งที่
อ่า
coding มา
อันนี้คือตัวไม้พันสำลีที่เราจะป้ายเนื้อเยื่อจากกระพุ้งแก้มนะคะ ถ้าเมื่อยยกมือขึ้นบอกได้นะคะ
ได้ค่ะ อือหืออืมก็เมื่อยใช้ได้อยู่ แล้วก็ใช้อันเดิม
ใช้อันเดิมแต่จะอีกข้างหนึ่งค่ะ
อ๋อ
ค่ะจะบ้วนปากได้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ ผลจะประมาณ
โอเคค่ะ
45-50 วันค่ะ พยาบาลให้บัตรนัดไว้เรียบร้อย
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้ก็ 45 วันหลังจากที่เราตรวจ Premium DNA กันไปแล้วนะคะ วันนี้คุณหมอก็นัดมาฟังผล ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตั้งแต่เมื่อวานเขาก็ได้ส่งไฟล์ตัวผลตรวจไปให้แล้วแหละ แต่ว่ามันเยอะมากๆ วันนี้เดี๋ยวเข้าไปคุยกับคุณหมอ ให้คุณหมอช่วยอธิบายให้ฟังว่าแบบแต่ละรายการเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวไปดูพร้อมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ผลออกแล้วนะคะ รอยาวนานเกือบเดือนหนึ่ง <laughs> อันแรกคือเมื่อกี้แอบถามไปนิดนึงแล้วว่าแบบแอลกอฮอล์เป็นคน sensitive ไหม ปรากฏก็คือเป็นคนที่ไม่ได้ทานเยอะอยู่แล้ว เพราะว่าถ้าทานเยอะแล้วมันก็จะมี
ตาไม่โฟกัส
<laughs> แสดงว่าเป็นคนที่ sensitive จริง
แล้วก็หยุด
แอลกอฮอล์มันขึ้นว่าเราเป็นคนที่ sensitive โดย pattern ของคนที่ sensitive แอลกอฮอล์เขาจะเป็นคนที่ไม่ค่อยทานแอลกอฮอล์เยอะ เป็นคนที่โชคดีมากคืออ้วนยากไหมคะ ไม่ sensitive กับ fat เลย อันนี้ค่อนข้างเป็นอันที่คนไทยทุกคนเป็นอยู่แล้ว คือเราจะมี lactose intolerance
อือหือ
หมายความว่าเราจะมีเอนไซม์ในการย่อยนมเนี่ยไม่ค่อยได้เยอะ เพราะฉะนั้นเวลาทานแล้วบางคนเนี่ยจะรู้สึกไม่สบายท้องได้ อันนี้จะเป็นเซตของการออกกำลังกาย การออกกำลังกายเนี่ยปกติออกกำลังกายแบบไหนบ้างนะคะ
ตอนนี้โยคะค่ะ มีก่อนหน้านี้มีแบบวิ่งบ้าง
ดี โชคดีที่เป็นคนที่วิ่งแล้วออกซิเจนเข้าปอดได้ดี เพราะออกซิเจน efficacy ดี ถามว่าวิ่งแล้วเนี่ยมีบาดเจ็บเช่น เข่าเสื่อม หรือว่ามีการฉีกขาดของเอ็นเข่าไหม lower คือน้อย แล้วก็มีโอกาสที่จะเป็นแบบตะคริวง่ายไหม ก็ below อีก
อืมอืม
น้อยอีก แสดงว่าเราเหมาะกับการ cardio อยู่นะคะ
ควรวิ่งต่อไป
ใช่ <laughs> จงวิ่งต่อไปอันนี้วิ่งได้ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ถูกตามที่เราเป็นตอนนี้แล้วว่าแบบเหมาะสมนะ
อืม
แต่ไม่เห็นมีสิวเลยทำไม acne risk มันคือสูง เป็นคนเป็นสิวง่ายไหมคะ ไม่เนาะหมอไม่เห็นเลย
ไม่ค่อย
น่าจะเป็นเพราะดูแลเรื่องอาหาร คือบางคนอ่ะถ้ามัน
อ๋อ
acne risk มันขึ้นสูง แต่ว่าเขาไม่ได้ทานอาหารประเภทหวานจัด มันจัด หรือว่าเป็นพวกชีสเบเกอรี่เค้กเยอะอ่ะมันก็ไม่ขึ้นค่ะ
อืมฮึ
คือ genetic มาแต่เราไม่เป็นเสมอไป ถ้าเราดูแลตัวเองนะคะ
อืม
จึงจบไปด้วย
รับมอบ
<laughs> ได้ค่ะเป็นทั้งเล่มเนี่ยจะเป็นผลที่เราแปลมาเมื่อสักครู่นี้นะคะเกือบชั่วโมงนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วอันเนี้ยมันอาจจะพกไปไหนยาก
อือฮึ
เพราะฉะนั้นมันก็จะมีแอปพลิเคชันใช่ที่น้องเปาได้อันเนี้ยคือเราสามารถเปิดดูได้ตลอดดูเลยว่าอ้าวเรา sensitive อะไรบ้างที่เราพูดไปเมื่อสักครู่ก็จะขึ้นมาหมดเลยว่าอ้าวเราไวแอลกอฮอล์นะเราระวัง
อืม
salt นะคะ
อืม
มันก็จะขึ้นมาหมดเลย ซึ่งแอปพลิเคชันเนี้ยเขาจะอัปเดตในทุกๆปี แปลว่าถ้าเขาเจอจีนตัวไหนที่มีความผิดปกติ มันก็จะขึ้นมา เราก็จะอัปเดตข้างในนี้โดยตรงเลย
อืมค่ะ
ในทุกๆปีตลอดชีวิตของเราเลย ซึ่งสามารถเปิดดูได้
ค่ะ ตอนนี้เราก็ฟังผลตรวจมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งใช้เวลาเป็นชั่วโมงอยู่เหมือนกัน เอาจริงๆเลยคือก่อนหน้าที่เราจะตรวจใช่ไหม เราก็จะแบบเดาตลอดว่าเฮ้ยมันจำเป็นหรือเปล่า มันจำเป็นด้วยหรอ มีเรื่องแบบ ancestor มีเรื่องสีผมสีตาอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเราก็คิดว่าอันนั้นเราก็รู้ตัวอยู่แล้วไม่ใช่หรอทำไมต้องมาตรวจด้วยอะไรเงี้ย แต่ว่า พอวันนี้ได้ฟังผลตรวจแล้วก็มีคุณหมอมา consult เราคิดว่ามันเฮ้ยมันเป็นสิ่งที่คุ้มค่าในการตรวจ เพราะมันมีบางอย่างที่เราไม่ได้นึกมาก่อนเรามีความเสี่ยงเป็นอันนี้ด้วย เราดูดซึมสารอาหารบางอย่างไม่ดีอะไรประมาณนั้นนะแล้วหมอแบบแนะนำให้ได้ ที่สำคัญคือมันตรวจแค่ครั้งเดียว แล้วผลก็เหมือนเดิมไปตลอด คือเราว่ามันเป็นแบบวิธีการดูแลสุขภาพอย่างหนึ่งที่มันมาตรวจก็โอเคเลยอะผลตรวจจะออกมาเป็นรูปเล่มแบบนี้นะคะ ให้เห็นความหนา แล้วก็นี่มันจะเป็นแบบ report ที่ละเอียดมากๆ ซึ่ง มันก็จะมีแบ่งเป็นหมวดหมู่ต่างๆ แบ่งเป็นหัวข้ออ่านง่ายชัดเจน เรามีเชื้อสายเวียดนามด้วย เราตื่นตะลึงในสิ่งนี้ เราเคยเรียนภาษาเวียดนามเว้ย แล้วก็แบบเรียนได้ดีได้ A อะไรเงี้ยมาโดยตลอด ที่แท้พอฉันมีเชื้อสายเหรอ นอกจากตัวรูปเล่มแบบนี้นะคะ ที่หนาๆเนี่ย มันก็จะมีเป็นแอปพลิเคชัน หน้าตามันจะเป็นแบบเนี้ย มันก็จะแบ่งเป็นหัวข้อเหมือนกัน ซึ่งใน report อ่ะ มันจะมีว่าเป็น list อาหารใช่ปะ แล้วมันก็จะว่าอันนี้ไวหรือเปล่า หรือว่าปกติ แต่ว่าถ้าในแอปอ่ะ มันก็จะมีสรุปมาให้เลยว่าไวต่ออาหาร 4 อย่างนี้ ก็ดูง่าย ในแอปเนี่ย นอกจากที่มันจะสวยงามและอ่านง่าย ข้อดีอย่างก็คือ มันจะมีการอัปเดตทุกปี ก็คือเราตรวจแค่ครั้งเดียวเอง แล้วมันก็จะอัปเดตข้อมูลสุขภาพไปเรื่อยๆ ทุกปีมาอ่านได้ตลอดค่ะ จากการตรวจ Premium DNA นะคะ มันทำให้ เรารู้จักตัวเองอะ มากขึ้นในทุกๆด้านอะทั้งแบบอาหารการกินเราเหมาะกับอะไรพฤติกรรมต่างๆ ความสามารถเราสามารถจะรู้ว่าเราต้องปรับเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ยังไง โอเค ถ้าไม่ตรวจเราจะรู้ได้หรือเปล่า ก็คงได้แหละจากการที่ว่าสังเกตตัวเองใช่ปะว่าทำอันนี้เราดีไหมอันนี้ไม่ค่อยดีต้องลองผิดลองถูกเยอะๆอย่างเงี้ยแต่ว่าการตรวจอะมันก็จะบอกโดยตรงเลยว่าเฮ้ยด้วย genetic ของคุณอะมันมาแบบนี้นะ มันเรียกว่าอะไรเหมือนเป็นแบบใช้เวลาน้อยลงเป็นทางลัดอะไรเงี้ยก็ได้ค่ะ ก็ถ้าใครสนใจตรวจ Premium DNA นะคะ ตรวจ DNA ตรวจแค่ครั้งเดียวผลสามารถใช้ได้ไปตลอดชีวิต แล้วก็มีแอปพลิเคชันที่อัปเดตทุกปี คุ้มมาก ๆ ใครสนใจเนี่ยสามารถซื้อได้ผ่านไซต์ hdmall.co.th ค่ะ